สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้ฤกษ์ ที่เราจะ move ป้าเวมาส่ง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวก็สิ้นเดือนก็กลับมาที่บ้านป้าเวอีกทีนะคะ เพราะว่าเรา ยังมีคอนเสิร์ตที่จะต้องไปดู อาการไข้ยังไม่หายละค่ะ แต่ว่าก็ดีขึ้นกว่า 2-3 วันที่แล้วเยอะ อันนี้ก็ พ่อใหญ่หนวด
Hmm?
โอ๊ยปลูกหญ้าไว้บนหน้า
Yeah. I'll sort that out.
แล้วค่ะ ป้าเว ป้าเวกับลุงฌอนนะคะ
Just caught the curb there.
คันใหญ่ไม่มากแต่ก็ พอประมาณ ถึงอยากจะได้แวนคันเล็กๆลงนะคะ ไปกันสองตายายแต่ว่า คงไม่ซื้อใหม่แล้วค่ะทุกคน <laughs> คงจะใช้คันนี้ไปให้จบทริปแล้วก็ขายแล้วก็เสร็จสิ้นการทัวร์ อ๋อสวนคุณยาย สวนหน้าบ้าน สวยงามมาก ไปค่ะ ไปต่อที่ยอร์คเชอร์เดลค่ะทุกคน
That knee is going to be a problem.
อากาศวันนี้ 15 องศาค่ะ แล้วก็เป็นวันแรกที่เราเห็นแดดแบบเต็มๆ โดยที่ ไม่มี เมฆมาบดมาบังเลยนะคะ คือแดดจัดตลอดเวลา แบบนี้ค่อยน่ารักหน่อยทุกคน <laughs> นานๆเราจะมีโอกาสได้เห็นแดดเต็มๆแบบนี้สักทีนะคะ เราอยู่ที่ฝั่งลินคอล์นเชียร์ทางเหนือนะคะ ก็จะอยู่เท่ากับเมืองที่เราเคยอยู่มาก่อนนะคะ บ้านเพื่อนอยู่ที่นี่ แต่ว่าที่เรากำลังไปตอนนี้ก็คือเป็นโซนยอร์กเชียร์เดล ยอร์กเชียร์เดลก็จะเป็นทุ่งสลับเนินเขานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อยู่ในโซนของยอร์กเชียร์ เขาจึงเรียกว่ายอร์กเชียร์เดลนะคะ
Good. Now I can only just see that fella tailgating me. The Trent.
ไปดูการซ่อมถนนหนทางบ้านเขานะคะ การตั้งกรวยนี่ตั้งไว้ยาวเป็นกิโลเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ตั้งแค่ 2-3 อันแล้วก็เครื่องจักรปึ้ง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 เหมือนบางประเทศนะ <laughs> อันนี้เขาต้องปลอดภัยไว้ก่อนจริงๆ เซฟชีวิตของทุกคนนะคะตั้งกรวยไว้ยาวมากๆ แต่ว่าจุดที่ซ่อมจริงๆ อยู่ข้างหน้านี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ชอบนะคะ อยากจะให้บ้านเรามีแบบนี้ ขับ 30 ก็ขับ 30 นะคะ หมดเขตขับ 30 ก็ speed ขึ้นมาได้ค่ะ นี่ถ้าบ้านเราทำตามกฎจราจร เคร่งครัดแบบนี้นะ จะไม่มีอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆ ยังไม่ถึงนะคะทุกคนแต่ว่า เราทั้งคู่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะ โดยเฉพาะดิฉันคือทานยาก่อนอาหารไปแล้วแต่ว่า ยังไม่ได้กินข้าวเช้า อาการจะเป็นลมค่ะทุกคนแสบท้องแล้วก็ คลื่นไส้นะคะ เราก็มาจอดที่ service คำว่า service ที่อยู่ข้างถนนของประเทศอังกฤษก็คือ สถานที่พักรถที่มี จุดเติมน้ำมัน จุดรับประทานอาหาร แล้วก็จุดนั่งพักนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูค่ะ แบบนี้นะคะ จุดนี้เรามาใช้บริการ ค่อนข้างบ่อย ไปกินอาหารเช้ากันก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้ว
Diesel 180. Hell's bells.
ไหวไหม
Hmm?
เดินขยโยกขยเยกขยโยกขยเยก
Hurt my knee. Yeah. Oh well. 2.5 years since I last had a Whopper.
ฟ้องเชียว เปิดมาก็ฟ้องเลย ได้กินเบอร์เกอร์เนื้อ อย่างที่ชอบนะคะ
Mm.
เพราะว่าตอนที่อยู่ไทยเนี่ยพยายามไม่ให้แกกินเนื้อ แกชอบกินเนื้อ พยายามให้แกลดเนื้อลดอะไรลง อร่อยไหม
อร่อย
เราก็จะฟ้องเหมือนกัน จะฟ้องว่า chili cheese ไม่ได้กินมา2 ปีครึ่งแล้ว chili cheese นะคะ ข้างในเป็นชีส กับพริกนะคะพริกสีเขียว เสียงเพลงค่ะทุกคน เสียงเพลงค่ะต้องปิดก่อนค่ะ พักทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ กลับมาที่จอดรถ ตำรวจเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เราไม่กล้าถ่ายเขาโดยตรง เมื่อกี้นะคะ ตำรวจเยอะมากแหละค่ะ เมื่อกี้มายืนชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เนาะ
Some more out there.
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อันนี้เป็นรถตำรวจของประเทศเขาค่ะ ทุกคนก็จะเป็นสีฟ้าสีเขียวอ่อนแบบนี้ค่ะ กินอาหารได้ก็ไม่เยอะแล้วค่ะทุกคนกินนิดๆหน่อยๆ หวังเพื่อแค่จะกินยา <laughs> ตอนนี้ลุงก็เอายามาให้ อันนี้ไม่เอาแล้วที่รัก
Hmm?
I done it.
Huh?
I have it this morning.
Yeah, well, you want some whiter, won't you? You need three a day.
<sighs> It's before food.
Before or after doesn't matter too much with that.
เนี่ยค่ะเห็นไหม เห็นไหมไม่ยอมหรอก
Better to take it than not take it, darling.
ไม่สบายทุกครั้งการกินยาอะไรเนี่ยโอ้ยแกจะคุมเราเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง <laughs> ทุกคน
You don't want any more
เหมือนเป็นลูกน้อยกลอยใจอ่ะ
Stemetil. Any more?
เอา for fever one more darling. The one for fever.
Sorry?
ไข้ขึ้นนะคะทุกคนไข้จะขึ้นค่ะ นี่แกะให้ด้วยพร้อม
Nurofen.
ไม่ยอมให้พลาด เลย
I need one.
ทุกคนนึกจิบน้ำหวานนิดนึงค่ะ อันนี้ไปได้โค้กมาจากเบอร์เกอร์คิง คือจมูกก็ไม่ได้กลิ่น ลิ้นก็ไม่รู้รส แต่ว่าไปกินเมื่อกี้ก็ดีขึ้นนะคะ พยายามดมกลิ่นเบอร์เกอร์ของลุง ดมแบบสูดเอา ได้กลิ่นผักสลัดนิดนึง <laughs> ก็เพราะว่าไอชีส chili cheese ที่เรากินเนี่ยไม่ เราไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พยายามที่จะให้ลิ้นรู้รส แต่ว่ารสเดียวที่รับสัมผัสได้ตอนนี้คือรสของเกลือค่ะ รสเค็มๆของเกลือ
Just set this in.
โค้กนี่ก็ขมนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร กินเข้าไปพอให้ร่างกายมีน้ำตาลบ้างนะคะ เพราะว่าควบคุมตัวเอง ดูแลตัวเอง คือกลัวมากว่ามาอังกฤษมาเที่ยว5 เดือนเนี่ย การที่เราไม่ได้ขยับตัวเองไม่ได้เดินไม่ได้ทำอะไรเหมือนที่บ้านไม่มีเหงื่อออก กลัวอ้วนอีกค่ะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันก็ ว่ายังอ้วนอยู่แหละ แต่ว่าหมายถึงว่ามันก็ลดกว่าเมื่อก่อนนะคะ จาก 95 กิโล ตอนนี้ก็เหลือ 87 กิโล มันก็ยังลดใช่ไหมคะ ในเวลา 2 ปีครึ่ง <laughs> แล้วก็กลัวค่ะทุกคน ลุง ไม่ยอมนะคะ ลุงให้กินยาแก้อักเสบ แต่ว่ายาแก้แพ้หยุดแล้วนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก ยาแก้แพ้นี่คือ ควบคุมเรามากๆเลย
Poor
น้ำตาลเข้าร่างกายนิดนึงค่ะ ก่อนที่จะไปต่อนะคะ โอเคค่ะ พร้อมที่จะไปต่อค่ะทุกคน